บาทนะครับ 425,000 บาทนะครับ ปี 06ราคาก็ยังโอเคอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> เพราะว่าโม่งน้อยหายากมากนะครับ เป็นเบาะ VIP นะครับ3แถวนะครับ เป็นป้ายฟ้านะคันนี้มีโอ้เป็น GL นี่นะครับเนี่ยคันนี้ GL นะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าเป็นถือว่า เป็นรถเดิมนะครับจากโรงงานที่ไม่เคยเจาะกระจกเนาะ เป็น GL แท้ครับเป็นกระจกไฟฟ้าแท้เลย ถัดมา206นะครับทะเบียน206ก็ เป็นปี 2015 ครับราคาอยู่ที่ 568,000 บาทนะครับนี่ ทรงเขาจะประมาณนี้นะครับคันนี้ เดี๋ยวรอล้อแม็กนะครับเพราะว่าล้อแม็กตอนนี้ขาดตลาดนะครับโดยเฉพาะ สีดำนะครับตอนนี้สีดำนะครับสีดำสีเทานี่ตอนนี้ขาดตลาดมากเลยนะครับแล้วก็มีสีเงินนะครับ สีเงินก็ขาดตลาดนะครับอ๋อก็ตอนนี้ <laughs> หากันในภาพเลยนะครับ ถัดมานะครับทะเบียน4501 4501นะครับกระจังหน้า B14 นี่คันนี้ก็ เป็นปี06เหมือนกันนะครับขายราคาอยู่ที่ 425,000 บาทราคามันจะอยู่ใกล้กัน โอ้ขออภัยครับ GL นี่ต้องแพงกว่าแน่นะครับขออภัยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ GL นะครับคันนั้นนี่ น่าจะประมาณ 400,000 กว่านะครับ 400,000 น่าจะเป็น 445 นะครับ 450,000 นะครับเพราะว่าเป็น GL คันนี้มันจะเป็นมือหมุนธรรมดาเห็นไหมฮะ ปีเดียวกันก็จริงครับแต่ว่าการที่เป็นกระจกไฟฟ้าเนี่ยราคามันก็จะอัพไปอีกนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับรถเมื่อสักครู่นี้ เจ้าคันนี้ก็แต่ง VIP นะครับมีเบาะให้ท่านนะครับประมาณ2แถวนี่แหละนะฮะก็ราคาอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับ มองน้อยตอนนี้ก็มาแรงนะครับก็ราคาก็ ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เวนจูรี่ครับเวนจูรี่เห็นว่ามีคนจองแล้วนะครับท่านผู้ชม จองจัดไฟแนนซ์เนาะ ครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับพา FC ได้ชมรถนะครับ หลายๆคันนะครับแล้วก็ น่าจะเกือบทุกคัน <laughs> ที่อยู่ในร้านแล้วนะครับก็ผิดพลาดประการไหนขออภัยด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย FC นะครับในเรื่องราคาก็ อาจจะมีถูกมีผิดกันบ้างนะครับเพราะว่า หลายคันเนาะนะครับหลายคันนะครับก็แอดมินจำคนเดียวก็ มีคลาดเคลื่อนกันบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ YouTube รอง289นะครับ โอ้เดี๋ยวมีแขกมาหาครับนี่2307พี่แหวงมาหาอีกแล้วครับพี่แหวงครับจากช่องบ่าวแหวง Channel นะครับมาหาอีกแล้วนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เอาฝาก FC หน่อยครับจะจบพอดีเลยครับพี่แหวงท้ายคลิปเลย
สวัสดีครับ FC รอง289
ครับ
มีคันใหม่มาให้ติดตามชมนะ รอสักครู่
เออ
พี่แหวงบอกอยากเปลี่ยนรถเหรอ
ว่าจะเปลี่ยนคันใหม่
เปลี่ยนกันใหม่เลยใช่ไหม <laughs> ทำมาเยอะเลยอย่าเปลี่ยนอีกนะ พี่แหวงฝากติดตามช่องบ่าวแหวง Channel ด้วยนะครับพี่ชายของผมนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ชอบถ่ายรูปเกี่ยวกับ ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับพวก ไปไหนมาไหนเนาะพี่ เที่ยว
ใช่ครับ
วันนี้ได้สักคลิปไหมวันนี้ถ่ายสักคลิปไหม
ยังครับเดี๋ยวนี่ก่อน
ยังฮะ <laughs>
เพิ่งเอารถมา
อ๋อรถมา รถคันนี้นี่ถือว่าไม่รู้ทำอะไรใหม่ไปบ้างครับผมทำเยอะเลย
ครับเครื่องก็ทำใหม่
เอออยากให้ดีเนาะอยากให้แบบรถใช้งานดียาวๆรักษารถรักรถนะครับ เจ้าของรักรถอยู่แล้วนะครับ
พวกน้อยเนี่ยแล้วล้างรถที่ไหนล้าง
ล้างรถข้างหลังครับ
อ๋อโอเคแล้วจะรถไปล้างอยู่
ครับครับครับได้เลย เอาไปเลยครับให้อาจารย์อ้วนจัดการเลยครับ
ไอ้ หัวขวด
มานี่ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ พบเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผิดพลาด ครับ ขอบคุณ FC ที่ชมไลฟ์สด ทั้งย้อนหลังและก็ ชมไลฟ์สดในขณะนี้นะครับขอให้เฮงๆรวยๆครับวันนี้ขอลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ